โบราณวัตถุเครื่องปั้นดินเผาสมัย Ayudhya จัดแสดงไว้เป็นหมวดหมู่เหล่านี้ บอกเล่าชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านครั้งกรุงเก่าว่ามีการหุงต้มแกงด้วยเครื่องครัวแบบใด เช่นเตารูปทรงแปลกตานี้เรียกกันว่าเตาเชิงกรานเหมาะกับหม้อดินเผาก้นกลมใส่ท่อนฟืนให้ความร้อนจนข้าวปลาอาหารสุกกินอร่อยหลายประเภท กระทะดินเผาใบนี้มีก้นกลมลึกน่าจะใช้ทำอาหารทอดด้วยน้ำมันหรือขนมหวานในน้ำเชื่อมเพราะมีรูปทรงเหมือนกับกระทะทองเหลืองที่มีราคาสูงกว่าแต่ก็ใช้ประโยชน์ได้ใกล้เคียงกัน ท่านเห็นด้วยหรือไม่ สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน